หมา
แมว
เต่า
ไม่ใช่
ไดโนเสาร์
ไม่ใช่หมีตัวนั้นเนี่ยมีลูกขนาดมันไม่ไหมเออหมีอ่ะหมีตัวนั้นอ่ะหมีดำๆที่
อ๋อ หมีควายเหรอ
ใช่
หมีควาย
เออ
ก็หมีตัวดำๆอะหมีควายอ่ะ
ตาหนู
อ่ะตายเธอตายเธอ
อาตายเธอเธอ
โอ้
เดี๋ยว
ตั้งกูแล้ว ตัวทองเฮ้ย
หมา
จะลง
หมา
ตัวอะไรหมาเหรอ
จิ้ง จิ้งจก จิ้งจก
เต่าเหรอ
จิ้งจก
พี่จี
ตุ๊กแก
หมี
เอ้ย
หมี
ตุ๊กแก
มีควาย
เออ
มีควายตรงนี้คืออะไรคะ
กวาง
ถ้าเป็นไรคะตัวเงินตัวทองหมู
ห มู
หมู
กระต่ายหมูเหรอ
หมู พี่จีก็ตาย
กระต่ายโอเค
กระต่ายเค
กระต่ายไม่แลบลิ้นนะลูก
กระต่ายอะกระต่ายลูกพอ
กระต่ายเหนื่อยกระต่ายเลยย่าดีไม่เชื่อ
ตาตาเออไอพลอยไป
กระต่ายไม่ทำอย่างนี้ดิ
พลอยไป
ตาใครตาใครพี่พี
ทำสินะ
อีกแล้วเหรอ จระเข้
ต้องเป็นสัตว์นะพี่พี
ขาวคนปากฉลามกระต่ายใหญ่
จระเข้ ฮิปโป
ไม่ใช่
ปลาไหลอ่ะ
ใช่
อะไรวะเอาใหม่ใบหน่อย
ปลาวาฬ
เออเออเออ
เออ เสือ
ช้าง
ฮะ
เสือเสือ
เสือเสือ
ใบใบใบเสือเสือ
เสืออะไร
สิงโต
เสือใบแล้วไง
เสือผสมแมวน้ำปะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เสืออ้าปากใหญ่
ถูกต้อง
โอ้
หนูหนูขอมั่งหนูขอมั่งคนขี้
พลอย
คนขี้ก็คนทำคนทำท่าทางอ่ะ
ก็ หุ่นยนต์ปะเหอะ
คน เอาเอาสัตว์เอาสัตว์สัตว์ใช่ไหม ไม่เอาเอาคนนี้แหละไม่
เอาสัตว์พลอย
สัตว์
เออ
จิงโจ้
กองไก่
ต้องใครกูบอกคือสัตว์เลยว่า จิงโจ้
ทายดิตัวอะไร
ผิด
เอ่ม
จิงโจ้
กระโดดอย่างนี้ตัวอะไรวะ ก็มีแค่จิงโจ้
สัตว์น้ำ
สัตว์น้ำโลมา
ถูก ตาหนูนะพี่คะ
งงงงไปเอาเขาไปนั่งเขาไปนั่ง
อาตาใครตาใครตาหนู ตัวบ้าเสือโคร่งตัวบ้าไม่ใช่บ้า ไม่ใช่ ย้อมเกลียงปลา
จิ้งเหลน
คนแย่ตูด
ไม่ใช่กิ้งก่า
คนโดนแย่ตูด
กิ้งก่า
ไม่ใช่
หมี
คนตูดโดงคน
ไม่ใช่เสือ
ไม่ใช่
สิงโต
จิ้งหรีด
สิงโตเหรอ
อะไร
โดดมาเลย
อ้าวตายเธอโปลีไปนั่งโปลีไปนั่ง
อ่ะเธอเธอโปลีไปนั่งตรงเบเธอ
คนสุดอ้วน คนสุดอ้วน
ไม่ใช่
หมูหมู
หมูหัน
ยีราฟ
หวาน
เสือเสือสิงโตสิงโต
ไม่จีไม่ได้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 หมู
แมวแมว
ไม่ได้หมู
หมา
หมาไม่ได้
ฮิปโปฮิปโป
ฮิปโป
ฮิปโปเหรอ
เธอไปนั่ง
เอเธอร์นั่งเอเธอร์นั่ง
เธอไปนั่งแทนพี่กัส
ตัวอะไรดีวะ คือต้องลงไปกองกับพื้นเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
ยืนอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อะไร
อย่างเงี้ย
อย่าเล่นนะ
บางที บางทีก็เล็มหญ้าแบบอย่างเงี้ย
ตัวอะไร ฟาง
กวาง
ไป
เอาตอบพร้อมกันอ่ะ
กวางเหรอ
บอก
เอาไปตอบถูกมันทำท่า
อ่าตาพีพี
อ่ะพี่กัสเอาแบบเดิม
ยีราฟ
ฉลาม
ไม่ใช่
ปลาไหล
ไม่ใช่จระเข้ปากใหญ่ผิด
ฮิปโปอ้าปากใหญ่ อะไรยีราฟอ้าปาก
ช้าง
ไม่ใช่ ตัวปากใหญ่ผิดผิดผิด
อยู่โตเกียว
งู
ม้าลาย
ผิด
งูเหลือม
เสือ ปากใหญ่เสืออ้าปากใหญ่
แบบใบใบก็คือสมมติม้าลายอะไรเงี้ยใบก็คือตัว
ผิด
หมา หมาดำ
หมา
หมาดำ
ไม่ใช่
เอาใหม่ทำท่าใหม่
ตัว ตัวตัวตัว
ทำท่าใหม่
อยู่ในน้ำอยู่บนบก
อยู่บนบก
หรือครึ่งบกครึ่งน้ำ
อยู่บนบกเหรอ
ที่มือคนน่ะที่มือคนน่ะมีอยู่ที่มือคนน่ะ
ไอรอนแมน ไอรอนแมนมันสัตว์หรือไงเล่า ไหนดูดิ
ข้างนู้น
ข้างไหน
จระเข้
ข้างดำๆอ่ะข้างนั้นอ่ะ
นี่มันไอรอนแมนข้างดำๆ
ไม่ใช่ก็มัน ไม่ออกอะ
ไดโนเสาร์
หนอน
ไม่ใช่
หนอนเหรอ
ตัวอะไรวะจระ
แอปเปิ้ล ไม่ใช่
แอปเปิล
หนอน
หนอน
ไม่ใช่
แอปเปิลเป็นสัตว์ชนิดไหนวะ
อะไรทำท่าใหม่ทำท่าใหม่
ผีเสื้อเหรอหรือ
ผีเสื้อ
ไม่ใช่
อะไรวะ
เสียภู ยอมยังยอมยัง
เป้า
ยอม
ไม่ยอม
สี่เหลี่ยมไก่ปากใหญ่
อะไรอะ
แล้วไหนมันไก่อ่ะ
มันไม่เห็นเหมือนเลย
ตาหนู ตาใช่ปาก
อ่ะตายเธออีก
ตาหนู
ใหญ่
แล้วไปนั่งตายเธอแล้ว
ตาหนู อ่าตายเธอตายเธอ
ปากใหญ่
ใช่
เธอบอกก่อนพี่พลอยพลอยตอบไม่ถูกนี่ได้ออกมาทำท่า
ปากใหญ่
เธอตายเธอ
เอ แมวน้ำ ได้จะเอไงแมวน้ำคนหน้าตีตูดไม่ผมไม่ได้อยู่น้ำตัวแรก
คน
ไม่ได้อยู่ในน้ำ
ไม่อยู่ในน้ำไม่ได้อยู่ในน้ำ
คนหน้าตีตูด
ปิงปิงเอาไม่ได้อยู่ในน้ำ
อะไร
เสือ
ไม่ใช่สิงโต
หมูหมูหมู
ตัวน่ารักไอ้ยาหรือเปล่าผียาผีเสื้อ
มาลาย
พีซ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
เอาพี่พลอยมา
ค่ะ
พอไป
ผีเสื้อ
พอเรา